ทำไมถึงเลือกมาที่ sydney เหรอครับ สวัสดีครับ ชื่ออู๋ครับ แต่ว่าถ้าฉายาที่คนที่ไทยใน sydney เรียกก็อู๋ไวไฟครับทำไมถึงใช้ชื่ออู๋ไวไฟก็เพราะว่าที่บ้านขายแก๊สครับ ตอนนั้นจะสมัครอ่า login จะใช้นามแฝงไม่รู้จะใช้ชื่ออะไร ก็เลยคิดว่าที่บ้านขายแก๊สมันจะเป็นอ่าวัตถุไวไฟ ก็เลยเป็นที่มาครับว่าอู๋ไวไฟ ไม่ใช่ว่ามือไวหรือใจไวนะครับ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิด ความจริงมันก็มีหลายประเทศเนาะสำหรับคนไทยที่อยากไปเมืองนอกเขาแรกเลยต้องไปอเมริกา ที่สองก็น่าจะเป็นอังกฤษ ถ้าที่สามแต่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษก็คงจะเป็นญี่ปุ่นมั้งจริงแล้วคือหลังจากที่ผมเรียนจบ แล้วก็ได้ทำงานสักพัก ผมเรียนจบจากราชภัฏอุดร หลังจากนั้นก็เลยมาทำเปิดร่วมกับเพื่อนๆเปิดผับที่ขอนแก่น ใส่ไปได้ไงร้อนชิบ บ้านผมที่จังหวัดสมุทรสงคราม ที่บ้านผมนี้จะ ขายเกี่ยวกับก๊าซ หุงต้ม เป็นตัวจุดประกายผมเลย น้องชายผมจบวิศวะ แต่ว่าไปทำเป็น พ่อครัวทำกับข้าวเป็นเชฟเนี่ยแหละครับ ที่ประเทศไอร์แลนด์ ผมก็เลยมานั่งคิดนอนคิดมานั่งเขียนวงกลมเลยว่าเออรัศมีนั่งเครื่องบินแปดชั่วโมงเนี่ยเราจะไปไหนกันดี สุดท้ายแล้วก็มาตกลงที่ตกลงปรงใจที่ sydney เนี่ยแหละครับ เอาแล้วนะ ถ้าจะถามว่า มา sydney อย่างไร ผมก็คงจะเหมือนกับเด็กไทยทั่วไปครับ จะต้องหาข้อมูลจากทาง อินเทอร์เน็ต แล้วก็สอบถามเพื่อนๆ เอ้ย มาเมืองนอกยังไง สามก็คือจะต้องไปหา อ่าเอเจนต์นักเรียนหรือว่าตัวแทนสถาบันการศึกษาที่ว่าแนะนำการศึกษาต่อที่ออสเตรเลีย ก็เริ่มแรกก็ต้องเก็บเอกสารจะต้องมีอะไรบ้างก็ต้องมีอ่าอย่างแรกเลยก็ต้องหนังสือเดินทางทางสคริปต์ทะเบียนบ้าน statement เป็นเรื่องเป็นราวเสียเงินก็หมดเป็นแสนนะครับ หลังจากจบอ่าขั้นตอนนี้ผมก็เลยก็อ่าวีซ่าผ่านเพื่อที่ apply วีซ่าก็บินมาที่นี่ครับวีซ่าผ่านแล้วผมมาทำอะไรมั่งที่ sydney ผมก็คงจะเหมือนกับ เด็กไทยทั่วไปอะครับภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ skill ทักษะในการทำอะไรก็ไม่มีเริ่มแรกเลย ไม่ต้องคิดมากอาชีพล้างจานครับ พัฒนาข้ามขั้นมาอีกหน่อยก็คือมาเป็นหั่นไก่หลังจากนั้นก็รับทำความสะอาดบ้านก็เป็น housekeeping ที่โรงแรม Novotel หลังจากที่ทำ housekeeping ผมก็มาทำหน้าที่เกี่ยวกับพวก cleaning ก็คือเก็บขยะหลังจากเก็บขยะก็เริ่มมา ทำร้านฝรั่งและก็เริ่มมาทำร้าน อยู่ที่ Hard Rock Cafe ก็ไม่พ้นตำแหน่งเดิมครับก็ Kitchen Hand หน้าที่หลักก็คือล้างจานก็คือล้างจานอยู่ที่ Regent Airport ครับที่ Sydney Airport ส่วนมากแล้วคนไทยที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือต้องใช้แรงงานเป็นหลักร้านอาหารเนี่ยก็จะเป็นอ่าพนักงานเสิร์ฟ เชฟเชฟนี่ก็คือพ่อครัวทำอาหารตำแหน่ง Kitchen Hand เนี่ยก็คือกุลีดีๆนั่นเองนะครับก็คือจะต้องอ่าหั่นผักเตรียมของล้างจานยกของทำความสะอาดร้าน ร้านอาหารไทยจะมีนะครับก็คือ ส่งโฮมค้าโทรมาสั่งอาหารที่ร้านแล้วเราก็จะมีหน้าที่ขับรถเพื่อไปส่งอาหารอันนี้ก็คือเป็นตำแหน่งหลักๆของร้านอาหารไทย